สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะ ปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็ถือว่าเป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่นะคะเพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรม ขณะเดียวกันค่ะก็เป็นการส่งเสริมนะคะการทำความดีเพื่อสังคมและชุมชนนะคะ ในทุกสัปดาห์ก็จะมีบุคคลต้นแบบนะคะโรงเรียนตัวอย่าง องค์กรที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าแต่ละท่านที่เดินทางมาพูดคุยนั้น มีโครงการที่พวกเขาทำเพื่อสังคมเนี่ยมากมาย สัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนักวิชาการจัดรายการวิทยุท่านหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่ทำกิจกรรมนะคะเพื่อสังคมพระพุทธศาสนาและประเทศชาตินะคะ แล้วก็นอกเหนือจากเวลางานที่รับผิดชอบอยู่แล้วเนี่ยก็ยังใช้ความรู้ความสามารถในการจัดรายการวิทยุชุมชน เพื่อพัฒนาตนเอง แล้วก็บุคลากรรวมทั้งคุณผู้ฟังนะคะให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด แขกรับเชิญในวันนี้นั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วนะคะ คุณณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นนะคะพนักงานวิชาการจัดรายการวิทยุสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณวันนี้ที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะคะ แต่ก็น่าจะเดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวๆนี้นะคะ
ครับ อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ที่นี่เลยครับคุณอ้อมครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกันนะคะ อยากจะให้ช่วยแนะนำตนเองสักนิดหนึ่งนะคะว่ารายการที่เราดูแลอยู่ในช่วงนี้นะคะ กี่โมงวันไหนอะไรยังไง แล้วมีงานด้านไหนที่เรารับผิดชอบอยู่ในขณะนี้บ้างเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต้องบอกว่าถึงเราจะทำงานด้านสื่อสภา แต่ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ที่วันนี้มาเจอกันนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามได้ แอบขายของนิดนึงนะครับก็คือรายการ
ค่ะ
Insight รัฐสภานะครับ จัดรายการกันทางวิทยุรัฐสภาครับ FM 87.5 MHz ก็ติดตามกันได้พื้นที่กรุงเทพปริมณฑลพร้อม 14 เครือข่ายในส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาช่วงเวลาประมาณ 7:30 นไปจนถึง 8 โมงเช้าครับ ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี แล้วก็อีกรายการหนึ่งครับ อันนี้เป็นรายการของทีวีรัฐสภาที่ติดตามชมอยู่นี่แหละ
ค่ะ
หลายคนอาจจะเห็นหน้าค่าตากันนะครับ ก็คือช่วงหลังข่าวในพระราชสำนัก ก็ทุกวันที่ไม่มีการประชุมนะครับ รายการเปลี่ยนมุมคิด ผมก็เป็นพิธีกรด้วยนะครับ เปลี่ยนความเห็นที่แตกต่าง ผ่านมุมมองที่สร้างสรรค์ร่วมคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันในเปลี่ยนมุมคิดครับ มี2รายการครับหลักๆครับคุณอ้อม
ค่ะสองรายการที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่นะคะ
ครับ
ทีนี้ก็เป็น2รายการที่อันนี้เรียกได้ว่าเป็นงานประจำ
ใช่
ที่ทำอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นการทำกิจกรรมเพื่อชุมชนหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับสังคมเราทำงานด้านไหนอยู่บ้างไหมคะ
คือต้องบอกว่าที่ ผมทำเนี่ยมันเป็นงานระบบราชการแต่ว่านอกเหนือจากเวลาราชการเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำคือเอาความสามารถของเราเนี่ยครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นการไปเป็นพิธีกรให้หน่วยงานราชการต่างๆคือเราก็ไม่ได้จะไปแบบเรียกค่าตัวอะไรเยอะแยะมากมายแต่เราใช้
ค่ะ อืม อืม ก็รัฐบาลอะเนาะรู้กันอยู่
ใช้ประสบการณ์ตรงเนี้ยไปช่วยเขานะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งสำคัญเลยก็คือเป็นพิธีกรศาสนาพิธีกรเพราะว่าผมเป็นอนุกรรมการ
ค่ะ อืม ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยเป็นอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา
อืม อ๋อ
อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเราเอาความรู้ที่เรามีหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะทำงานด้านสื่อแล้วมันจะไปโยงด้านศาสนายังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เวลาเขามีกิจกรรมมีอีเวนต์ต่างๆเราใช้ศักยภาพตรงนี้ครับเข้าไปช่วยแล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือด้านงานเขียนส่งเสริมภาษาไทยนะครับเราเป็นผู้ที่ใช้ภาษาไทยอยู่ในแวดวงตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะส่งเสริมน้องๆเยาวชนบางทีก็อาจจะไปเป็นบุคลากรไปเป็นวิทยากรนะครับกับทางสมาคมหรือว่าหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นสมาคมเทพศรีกวีศิลป์อันนี้เป็นเรื่องงานเขียนนะครับหรือแม้กระทั่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับสั้นๆก็ประมาณนี้หลายโปรเจกต์ทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกวันนี้ยังคงทำอย่างต่อเนื่องอยู่ไหมคะสำหรับกิจกรรมที่เล่ามาทั้งหมดนี้
ยังทำต่อเนื่องครับทำต่อเนื่อง ใช่ครับ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเราก็เติบโตมากับสิ่งนี้ด้วยแล้วก็ควบคู่ไปกับการทำงานในงานประจำที่เราทำอยู่นะคะทีนี้จากการทำหลายๆหลายๆกิจกรรมที่ผ่านมาแน่นอนเราเจอ
ใช่ฮะ ถูกต้องถูกต้อง อือฮึ
ผู้คนมากมายเราเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆเราก็นำมาพัฒนามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะหรือว่างานไหนที่คิดว่าโอ้โหยากมากเลยในการที่ลงไปเจอเพื่อสังคมแล้วไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วรู้สึกว่าหรือประทับใจในงานนั้นๆลองช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ครับ อือฮึ หลักๆคือผมมองว่าการที่เราจะทำอะไรให้คนอื่นนะครับมันจะต้องเริ่มจาก
ค่ะ
ความคิดเราก่อน
อืม
คือคิดที่อยากจะทำ
ค่ะ
คิดที่พร้อมจะทำคือถ้ารู้ว่างานนี้มันเกินศักยภาพเกิน limit เกินความสามารถของเราเนี่ยผมก็จะบอกคนที่เขามาขอความช่วยเหลือเลยว่า
ค่ะ
อย่าคาดหวังนะ คือเราได้ประมาณนี้สมมุติเต็ม10เราอาจจะทำได้สักประมาณ6ถึง7 เราก็จะบอกเขาตรงๆ
อาจ อืม ค่ะ อืม
คือพอจะทำได้นะ
อืม
รับได้ไหมคือคุยกันก่อนนะครับอย่างเช่นอาจจะให้ไปทำเป็นแบบ
ค่ะ
พิธีกรงานสำคัญมากๆงานพระราชทานหรือพิธีรัฐพิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยกันก่อนว่า
อืม ค่ะ บางอย่างประสบการณ์ยังไม่เคยผ่านมืออะเนาะ
เชื่อใจผมไหม
มันต้องสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ถ้าเชื่อใจผมผมก็ยินดีจะทำนะครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆโอกาสนะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมด้วยตรงนี้ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำนะครับคือมันยากนะกว่าชีวิตคนคนหนึ่งมันจะมีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ยากมากที่จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราคุยกันนะครับบางทีหลักคุณธรรมบางหลักบางประการเนี่ย อันดับแรกเริ่มจากความคิดเราก่อนเอาความสามารถเอาศักยภาพของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้ารู้ว่าเราทำได้เราช่วยคนอื่นได้หรือแม้กระทั่งในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเองนะครับ
ค่ะ
บางทีผู้ใหญ่มอบหมายมาให้เราไปเป็นพิธีกรงานนู้นงานนี้แล้วบอกอู้ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย
อืม ค่ะ
บางทีเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็แบบ
ค่ะ
เราจะทำได้ไหมแต่สิ่งหนึ่งถ้าเริ่มต้นจากความคิดอย่างที่ผมบอกไปครับคิดแล้ว
อืม
ท้าทายตัวเอง มันเป็นโจทย์ให้เราได้ทำการบ้าน
อืม
มันก็ได้ฝึกฝนแต่ถ้าเราได้รับโอกาสนั้นแล้วเรารีบปฏิเสธ
ค่ะ
หรือคิดว่าเราคงทำไม่ได้หรอกคิดแค่นี้
ปิดโอกาสไปเลย
มันจะเหมือนปิดประตูไปเลย
ค่ะ
หลักสำคัญมันอยู่ที่ keyword ตรงนี้ฮะ
อืมแล้วแต่ละงานเนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำกันเลยกลับมานะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่าเข้าใจอยู่ค่ะเพราะว่าที่เล่ามาเวลาไป ทำงานพิธีกรงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราจะได้เจอปัญหาที่ไม่ซ้ำกันปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาทางเทคนิคต่างๆนะคะเป็นการฝึกทักษะตัวเองอย่างมากเลย
ต่างกัน ใช่ครับ อือฮึ
แล้วงานต่อไปเนี่ยเราก็จะมีฝีมือที่พัฒนาขึ้นจากงานเดิม
ใช่ครับ
มันก็จะสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็ถือว่าคือนอกจากสังคมจะได้ประโยชน์แล้วตัวเราเองยังได้เป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
อือฮึ ใช่ครับ
ไปด้วยในคราวเดียวกันแล้วเราจะสั่งสมประสบการณ์ตรงนี้กลายเป็นบุคคลที่มีคุณภาพเก่งมากยิ่งขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็แล้วแต่จะไม่มีการไปโกหกทางคนที่มาติดต่อเราว่าโอ๊ยสบายมาก
อือฮึๆ อือฮึ อ๋อไม่ๆๆเราจะต้องประเมินตัวเองก่อน
สบายๆ ต้องดูว่าศักยภาพของเราได้แค่ไหน
ใช่แล้วก็พูดความจริงออกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถนัดด้านไหนหรือถ้ามันเป็นงานใหม่มากๆก็อาจจะบอกว่าขอเวลาในการพิจารณาทบทวนและศึกษาดูก่อนนะครับทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานเพื่อสังคมงานช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยครับผมคิดว่าการประเมินตัวเองมันสำคัญแล้วก็ประเมินด้วยว่าเราสามารถทำงานนั้นได้บรรลุเป้าหมายบรรลุวัตถุประสงค์หรือเปล่าแล้วก็ตอบโจทย์กับคนที่เขาอยากจะให้เราช่วยไหมผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเรามีการวางเป้าหมายในอนาคตของเราไว้หลังจากนี้ไหมคะว่าเราตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านไหนหรือว่ามีสิ่งไหนที่เราจะอยากจะพัฒนาหรือศึกษาเพิ่มเติม ในการเอามาใช้ในการทำงานรวมทั้งการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมเพิ่มเติมหลังจากนี้
ผมคิดว่าน่าจะศึกษาเรื่องกระบวนการหรือ process การสื่อสาร
อืม
ทั้งกระบวนการ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าโอเคแหละเราทำงานด้านนี้นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีประสบการณ์มาบ้างนะครับแล้วก็จากการเรียนด้วยก็ตามแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะอย่างเช่นการลงไปหากลุ่มคนที่แตกต่าง
อืม
แต่ละงานมันจะมี target หรือว่ากลุ่มเป้าหมายต่างมากเช่นกลุ่มเด็กเด็กนี่ก็อาจจะเป็นแบบเด็กอนุบาล
ค่ะ ค่ะ
เด็กประถมศึกษามัธยมศึกษานะครับอุดมศึกษาหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ
อืม
จะเห็นนะครับว่าที่พูดมาทั้งหมดมันมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นถ้าการสื่อสารเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ว่า
ค่ะ
เราไปทำงานกับกลุ่มคนเหล่านี้หรือลงชุมชนไปช่วยเขาเนี่ยเราจะต้องสื่อสารยังไงให้มันทัชใจหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจแล้วก็เข้าถึงสิ่งที่เราจะสื่อสารผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าจะก้าวเดินต่อไปอย่างไรใช่ไหมครับผมไม่เคยวางเป้าหมายเลยเพียงแต่คิดว่าให้ได้ทำแล้วก็มีโอกาสทุกครั้งก็จะทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับเพราะผมเชื่ออย่างที่เมื่อสักครู่คุณอ้อมบอกครับคุณผู้ชมว่าการที่เรามีโอกาสและเราได้ทำมันถือว่าเป็นการที่เราได้ค่อยๆเดินขึ้นบันไดทีละขั้นอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่เราควรที่จะรับไว้แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะก็พูดง่ายๆก็คือ จะพัฒนาในเรื่องของการเข้าถึงในทุกกลุ่มคนฟัง
ใช่
นะคะเพราะว่าคือการที่เวลาเราจะไปเป็นพิธีกรอย่างบางงานเนี่ยคนฟัง100คนบางงาน200คน 300คนบางงานแค่10-20คนตรงนี้ลักษณะท่าทางในการสื่อสารออกไปก็ไม่เท่ากันแล้ว
ใช่ครับ ต่างกันถูกต้องครับ
ตามจำนวนของผู้ฟังนะคะแล้วก็ต้องแตกต่างกันทั้งอายุนะคะแล้วก็เรื่องของทักษะต่างๆที่ต้องนำมาใช้อย่างที่
ใช่ครับ
ได้เล่าไปสักครู่นี้นะคะจะเห็นได้ว่าแต่ละงานมันก็มีความแตกต่างกันแล้วก็ถือว่าท้าทายนะคะ
อือฮึอือฮึ ใช่ครับ
เราค่อนข้างที่จะมีแขกมาในรายการที่เป็นคนที่ทำงานด้าน การสื่อสารเนี่ยน้อยนะคะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นคุณครู
โอ้โฮ ครับครับ
จะเป็น นักเรียนนะคะแล้วก็ เจ้าขององค์กรเพื่อสังคมต่างๆนี่จะถือว่าเป็น
อืม
ส่วนน้อยที่มาแล้วอยู่ในแวดวงของนักสื่อสารตรงนี้ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันตรงนี้อยากจะให้ฝากนิดนึงถ้าเกิดว่า
ครับ
เยาวชนที่กำลังดูแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าคืออย่างวันนี้ที่อ้อมสัมผัสได้ก็คือว่ามีบุคลิกภาพที่ดี
อะฮะ โอ้ขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็พูดจาฉะฉานนะคะแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้ชัดเจน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใช้ได้ถูกต้องนะคะ
ขอบคุณครับ
น้องๆเยาวชนที่ดูรายการเราอยู่ในขณะนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้ อยากจะยึดถือเป็นแบบอย่างจังเลยมีวิธีแนะนำหรือวิธีปฏิบัติตนในการพัฒนาตนอย่างไรบ้าง
อันดับแรกครับ
หากจะมาในสายงานนี้
อันดับแรกเนาะผมเชื่อว่าอย่างคุณอ้อมหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมถ้าตามเรื่องของการใช้ภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภาษามันเปลี่ยนไปทุกวัน
อืม
บางทีก็จะมีภาษาศัพท์แสงใหม่วัยรุ่นโอ้โฮมาครบ
ค่ะ
เปิดใจยอมรับก่อน
อืม
อันนี้ผมมองในมุมของผมนะครับเปิดใจยอมรับก่อนแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเอ๊ะคำเหล่านี้หรือว่า Trend ตอนเนี้ย ภาษามันมีที่มาเพราะอะไรนะครับหลังจากนั้นถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องของคำแล้วก็การใช้ต่างๆได้ย้อนกลับไปดูด้วยนะครับว่าในหลักภาษาไทยหรือว่าความเป็นไทยของเราเนี่ยมันเคยมีคำนี้ไหมหรือว่ามันพอจะเอาคำที่เราใช้กันอย่างถูกต้องเนี่ยมาใช้แทนได้หรือเปล่าแล้วก็อย่าไปใส่ใจหรือว่าไปเครียดมากนะอย่างเช่นบางทีภาษาแชทก็จะอีกแบบหนึ่งภาษาเวลาโพสต์โซเชียลมีเดียก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราตระหนักรู้ครับว่าเวลาพูดเวลาสื่อสารในที่สาธารณะเราต้องใช้คำแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะต้องวางกลุ่มคำแบบนี้หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องคุยกับเพื่อนอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากาลเทศะ
อืม ค่ะ
ความเหมาะสมของภาษาผมเชื่อว่าถ้าเด็กรุ่นใหม่แยกแยะตรงนี้ได้แล้วก็อาจจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าคนที่ทำงานแวดวงภาษาเข้าใจกลุ่มเยาวชนเหล่านี้ครับ
ค่ะ
ภาษามันก็จะไม่ตาย
อืม
มันก็จะขับเคลื่อนของมันไปเรื่อยๆถ้าเรารู้จักใช้อย่างถูกต้องด้วยความตระหนักแค่นี้ครับผมเชื่อว่ายังไงภาษาไทยก็ยังคงอยู่แน่นอน
ค่ะพูดถึงคุยกันมาถึงขณะนี้เนี่ยอยากจะให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่ารางวัลที่เราได้รับมาในขณะนี้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ครับ ถ้าพูดถึงรางวัลต้องบอกว่า จริงๆรางวัลก็คือรางวัลนะ
ค่ะ
มากกว่าความภาคภูมิใจคือ 1 การสร้างเกียรติยศชื่อเสียงให้กับองค์กร ก็คือไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา
ค่ะ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าคนในครอบครัวก็ตามนะครับรางวัลที่ภูมิใจที่สุดเอาเป็นด้านคุณธรรมก็คงไม่พ้นของศูนย์คุณธรรม
อืม ค่ะ
องค์การมหาชน ก็คือรางวัลคุณธรรมอวอร์ดประเภทบุคคลนะครับซึ่งเป็นด้านกตัญญูนะผมเชื่อว่าเวลาคณะกรรมการท่านพิจารณาก็คงจะดูรอบด้านแหละนะจะบอกกตัญญูเฉพาะคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่ผมยึดถือว่าเราเกิดมาทั้งที
ค่ะ อืม
นะครับต้องตอบแทนไม่ว่าจะเป็นศาสนาที่เรานับถือ
ค่ะ
สังคม ชุมชน หน่วยงานที่เราทำงานเกี่ยวข้องทุกคนทำให้เราเติบโตได้หมดเลยครับคุณอ้อม
อืม เรียกรวบยอดได้ไหมว่ากตัญญูต่อแผ่นดินได้ไหม
แล้วก็คุณผู้ชม คือทีเดียว
ค่ะ
ทำตอบแทนอะไรทุกอย่างเนี่ยทำไปเถอะนะครับขอเพียงเรามีความตั้งใจความมุ่งมั่น
อืม
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับด้านการสื่อสาร ก็จะมีรางวัลเมขลา
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีรางวัลเทพทองเป็นรางวัลพระราชทาน ซึ่งเราไม่คิดเลยว่าเราทำงานอยู่ในสื่อของรัฐสภาจะมีคนมาคอยดูมาคอยพิจารณาอะไรเงี้ยฮะก็เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆรางวัลเหมือนกันแต่ว่าผมไม่อยากจะให้เน้นเฉพาะแค่รางวัลเพราะว่ารางวัลเนี่ยมันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
1 มีการคัดมีเกณฑ์การพิจารณา แต่มากไปกว่านั้นคือสิ่งที่เราได้รางวัลมาครับเราจะรักษาคุณภาพตรงนั้นไว้ได้หรือเปล่าผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเหนือกว่ารางวัลอีกนะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละครับ
ฟังมาถึงขนาดนี้นะคะอยากจะเป็นตัวแทนของน้องๆแล้วกันค่ะถ้าเกิดอยากเป็นแบบเนี้ย
ครับ
อยากมีบุคลิกภาพแบบเนี้ยจะพัฒนาตัวเองยังไงดีควรจะเริ่มจากตรงไหนดีนอกจากการใช้ภาษาให้ถูกยุคถูกสมัยมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
หนึ่งคือ ดูต้นแบบหาต้นแบบของตนเองให้เจอ
ค่ะ
บางคนอาจจะชอบอินฟลูเอนเซอร์ นักรีวิวก็จะเป็นอีก
อืม
character หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าผู้ประกาศข่าวก็มีหลาย ๆ ท่านนะฮะในวงการสื่อที่เรารู้จักกันก็เป็นต้นแบบได้ น้องหาตัวเองให้เจอก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็หาว่าใครจะเป็นต้นแบบหรือว่ามีบุคลิกการพูดจานะครับหรือลักษณะอุปนิสัยคล้าย ๆ เรา
อืม
หาเขาเป็นไอดอลแต่ไม่ได้หมายความว่าทำตามเขาทุกอย่าง no no
ก๊อบปี้เขานะ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปก๊อปปี้เขาหาตัวเองให้เจอ แล้วก็ดูซิว่าเขาทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จแค่นี้ครับแล้วก็ค่อยๆเดินตามค่อยๆเรียนรู้ดูสักหลาย ๆ ตัวอย่างหน่อย ไม่จำเป็นว่าต้องดูเพียงแค่ไอดอลมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะก็นำมาพัฒนาแล้วก็นำข้อดีของแต่ละท่านจุดเด่นของแต่ละท่าน
ครับ
มาประมวลดูซิว่าเราทำได้ไหมเราสามารถพัฒนาต่อยอดศักยภาพของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้คำถามสุดท้ายอยากจะให้ช่วยฝากผลงานแล้วกันนะคะเพราะว่าเห็นว่าก็ทำหลายรายการย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจะได้ติดตามกันเพราะก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอีกหนึ่งท่าน
ใช่ครับ ครับก็ต้องขอฝากสถานีวิทยุกระจายเสียง
ค่ะ
และสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับผมเองต้นทำ2รายการนะครับคือรายการ Insight รัฐสภาก็คุยทุกประเด็นนะชื่อรายการบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ก็ไม่ได้การเมืองมากเกินไปนะครับมีเรื่องเศรษฐกิจสังคม
อืม
เรื่องร้อนๆที่เป็น hot issue นะครับติดตามกันได้ครับวิทยุรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาประมาณ 7:30 นจนถึง 8 โมงเช้านะครับวิทยุรัฐสภาก็ FM 87.5 MHz กรุงเทพปริมณฑลพร้อม 14 เครือข่ายในส่วนภูมิภาคครับเราก็ยังมีแฟนเพจ Facebook นะครับสามารถที่จะร่วมแสดงความเห็นได้แฟนเพจ
ค่ะ อืม
Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาแล้วก็โทรทัศน์รัฐสภาครับช่อง 10 ช่องนี้เลยนะครับก็สามารถติดตามรายการเปลี่ยนมุมคิดได้นะครับหลังข่าวในพระราชสำนักในวันที่ไม่มีประชุมก็จะเวียนการมีพิธีกรร่วมกันเนี่ย3
ค่ะ
คนสลับสับเปลี่ยนประเด็นไปนะครับก็มีถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ
อ๋อ ค่ะ
Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภาฝากผลงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ยินดีเลยค่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลอีกหนึ่งท่านนะคะที่วันนี้ให้เกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะแล้วก็ถือว่าพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำควบคู่กับกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะตอบแทนคุณของแผ่นดินนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นค่ะพนักงานวิชาการจัดรายการวิทยุสถานีวิทยุโทรทัศน์และรัฐสภานะคะต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะวันนี้
ขอบพระคุณมากครับยินดีครับ
มาพูดคุยกันนะคะสำหรับ15นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจรอทุกท่านอยู่ค่ะ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
วิ่ง
อ้าว
คุณรอดพูดบอกว่าเจ้านี้เอาไว้จักจะไหลได้ซาเด็กจักจะไหล
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 15 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะในช่วงนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะไปสัมผัสเรื่องราวดีๆนะคะของบริษัทผลิตบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งค่ะบริษัทแห่งนี้นะคะเขาก็มีการยึดมั่นในคุณภาพคู่คุณธรรมพนักงานทุกคนจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็จะสะท้อนออกมาผ่านทางคุณภาพในการทำงานนอกเหนือจากนั้นค่ะยังขยายผลมีโครงการต่างๆไปสู่ชุมชนใกล้เคียงและชุมชนบ้านเกิดของพนักงานแต่ละคนด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การที่เขามีความสุขในการทำงานทำให้ผลผลิตก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่า inner ครับภายในของพนักงานเราเองมีความสุขครับ โครงการหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รางวัลก็คือสำนึกรักบ้านเกิดครับ
ให้พนักงานส่งเรื่องราวที่อยากกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองบริษัทจะมีการคัดเลือก
เราได้ไปตอบแทนพัฒนาบ้านเกิดของเรา
อยากจะขับดันให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ดีมีคุณธรรม เราทำแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์บริษัทสตาร์ทก็ต้อง มีการคิดค้นหรือรังสรรค์บรรจุภัณฑ์ใหม่ๆออกไป เราให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี Innovation Innovation เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของพนักงาน เริ่มจากผู้บริหารมีนโยบายที่พนักงานทำงานและมีความสุข มีกิจกรรมร่วมกัน สามารถต่อยอดพัฒนาตัวเอง พัฒนาบริษัท แล้วก็พัฒนาท้องถิ่นได้ ชุมชนรอบๆข้างของบริษัทก็มีความสุขด้วย
บริษัทสตาร์ปริ้นจำกัดมหาชนนะฮะมีปรัชญาการทำงานให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน อย่างเช่นกิจกรรมทำดีมีคนไปเห็น พนักงานเก็บสิ่งของได้ก็นำมาแจ้งส่วนกลาง ส่วนกลางก็จะประกาศจะให้บุคคลนั้นมารับแล้วเราก็จะมีการประกาศชื่นชม อาจจะเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ให้ความสำคัญในส่วนของอย่างความซื่อสัตย์พนักงานที่ทำประโยชน์ต่อสังคมทำความสะอาดที่วัดมอบของช่วยเหลือในสถานที่ต่างๆอะไรเนี้ยเราก็จะมีมอบเกียรติบัตรคุณงามความดีให้กับพนักงาน ตลาดนัดปันน้ำใจ 1 ได้ของ 2 ได้บุญ เราให้พนักงานนำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว แต่ว่ายังมีสภาพที่ดีมาบริจาค โดยที่บริษัทจะมาเปิดตลาดจำหน่ายในราคาที่ถูกเงินทุกบาททุกสตางค์ตรงนี้เราก็จะนำไปใช้ในส่วนของสาธารณประโยชน์ ซื้อสิ่งของหรือว่าไปบริจาคให้กับโรงเรียน หรือไม่ก็เป็นวัด ออมบุญปันสุขให้พนักงานนั้นได้สะสมสมาธิสติ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร เราก็ต้องมีสติทุกครั้ง เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เราก็ส่งเสริมเพื่อให้พนักงานนั้นได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากองค์กรเราแล้ว เราก็ควรที่จะให้อะไรกับสังคมบ้าง เราก็เลยแบ่งปันความรู้แล้วก็วิชาการ ตัวนี้เราจะมีในวิทยากรผู้ที่ชำนาญเฉพาะด้านเลยครับ ที่จะไปให้ความรู้คุณครูแล้วก็นักเรียนเองครับ
โครงการหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รางวัลก็คือโครงการสำนึกรักบ้านเกิดครับ
ผู้บริหารเองนั้นก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความกตัญญูการรักถิ่นฐานบ้านเกิด ให้พนักงานนั้นได้ส่งเรื่องราวที่อยากจะกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนั้น แล้วบริษัทก็จะมีการคัดเลือก โดยเราก็จะจัดไปทุกๆ ปีเพื่อให้เกิดความยั่งยืน เวลาเราไปทำกิจกรรมที่ชุมชนหรือว่าโรงเรียนไหน เราก็จะดึงในส่วนของเครือข่ายบวร ก็คือบ้านวัดโรงเรียน เพื่อให้ทุกคนนั้นได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกัน
รู้สึกดีใจแล้วก็คำว่า บุคคลต้นแบบอะค่ะมีคุณค่ามากคือเราได้ไปตอบแทนพัฒนาบ้านเกิดของเราเพื่อนๆพนักงานหัวหน้าโครงการไปร่วมกันทาสีอาคารเรียนทาสีรั้วสร้างสนามเด็กเล่นมอบชุดหนังสือการ์ตูนตุ๊กตาแล้วก็มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับชุมชนด้วยค่ะพ่อแม่คุณครูหรือว่าคนรอบข้างค่ะคือภูมิใจในตัวเราส่วนหนึ่งที่เราได้ไปพัฒนาบ้านเกิดเราเห็นรอยยิ้มความสามัคคีแล้วก็เป็นรอยยิ้มที่แบบ หายเหนื่อยอะค่ะภูมิใจมากๆนะคะที่ได้มาทำงานที่บริษัทแห่งนี้เพราะที่นี่คือบ้านหลังที่2ยิ่งบริษัทอะค่ะมีโครงการดีๆแบบนี้ยิ่งทำให้เราอยากจะตอบแทนบริษัทในทุกๆด้าน
การที่เขามีความสุขในการทำงานทำให้ผลผลิตในการทำงานนะครับก็จะดีขึ้นด้วยเพราะว่า inner ครับภายในของพนักงานเราเองมีความสุขครับ ต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพนักงานของผู้บริหาร ซึ่งอยากจะขับดันให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ดีมีคุณธรรมทำจากใจต้องร่วมกันครับแล้วก็ทำอย่างยั่งยืน
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่วันนี้นำมาฝากกันจะเห็นได้ว่าโครงการสำนึกรักบ้านเกิดที่บริษัทได้คิดค้นออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์นะคะระหว่างบ้านเกิดชุมชนที่เขาเติบโตนะคะร่วมกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในบริษัททำให้พนักงานนั้นรู้สึกว่าการทำงานที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนบ้านหลังที่2นำมาซึ่งคุณภาพการทำงานที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเรื่องราวแบบนี้ค่ะยังมีอีกมากมายนะคะทุกท่านสามารถที่จะไปติดตามกันได้ค่ะผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ Moral Touch นั่นเองค่ะแอปพลิเคชันดีๆที่อยากจะแนะนำนะคะเพราะว่ารวบรวมทั้งเนื้อหาสาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชน หรือองค์กรต่างๆ องค์ความรู้หนังสืออีบุ๊กนะคะ การนำหลักคุณธรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคมนั่นเองค่ะ สามารถไปดาวน์โหลดใช้งานกันได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ สามารถที่จะติดตามรายการย้อนหลังได้ผ่านทางแอปนี้ได้เช่นเดียวกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชม ดิฉันปวีณา ปทุมมานนท์และทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ